นักร้องสาวชื่อดัง ภูมิใจ รับรางวัลลูกกตัญญู สาขาลูกผู้สร้างชื่อเสียงระดับประเทศ เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวเสียงดี อย่าง ออยเลอร์ อารีรัตน์ อ้อมนอก หากใครติดตามจะเห็นผลงานของเธอมากมาย ทั้งผลงานเพลงและอีกหลากหลายผลงาน หลากหลายด้านที่ถ่ายทอดออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกัน ล่าสุดสาวออยเลอร์ สุดภูมิใจได้รับรางวัลลูกกตัญญูสาขาลูกผู้สร้างชื่อเสียงระดับประเทศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเธอได้โพสต์ความในใจลงเฟซบุ๊กบอกว่า ขอบพระคุณรางวัลอันทรงเกียรติ ออยเลอร์ขอนำรางวัลนี้เป็นของขวัญมอบให้คุณแม่ เนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณประธานสภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์พัฒนาสังคม และผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังทุกท่านค่ะ เกียรติคุณพัชรสยามมาลา ลูกกตัญญู สาขาลูกผู้สร้างชื่อเสียงระดับประเทศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฮชแท็ก ออยเลอร์ แฮชแท็ก ไอเลอร์ แฮชแท็ก ไอดอลมิวสิก แฮชแท็ก จี เอ็ม เอ็ม แฮชแท็ก แกรมมี่ นอกจากนี้ก็ได้เปิดใจผ่านสื่อว่า รู้สึกภูมิใจและดีใจมากๆค่ะ ถือว่าเป็นเกียรติต่อวงตระกูลของออยเลอร์เลยทีเดียวค่ะ รางวัลนี้จะเป็นรางวัลที่การันตีและเตือนใจตัวเอง ออยเลอร์เองว่าจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีต่อสังคม และเยาวชนรุ่นต่อไป ส่วนรางวัลอันทรงเกียรตินี้ ออยเลอร์ขอมอบเป็นของขวัญให้คุณแม่ เนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้ด้วย และสุดท้ายนี้ ออยเลอร์ขอขอบพระคุณประธานสภาองค์กรเยาวชน สร้างสรรค์พัฒนาสังคม และผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังทุกท่าน ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรติให้แก่ออยเลอร์ และหวังว่ารางวัลนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนรุ่นต่อไปด้วยค่ะ